สวัสดีครับดูความตั้งใจของเธอ <laughs> ดู ตั้งใจมากเลย ทำอะไรเนี่ย
อย่าเพิ่งยุ่ง
โอ้โหดุจังเลย ดูครับดูมุมไกลๆ
ก็บอกว่าไม่ว่างไง
ไม่ว่างทำอะไร
เห็นไหมทำอะไรอยู่
แชทอีกแล้ว ตั้งใจทำงานมากเลยครับเนี่ยกองนี้แต่เช้าเลยครับ
ใช่ แต่เช้าบ้าเลยตั้งแต่เมื่อวานซืน
แต่ว่า นี่ทำไมต้องบังเนี่ย
อยากรู้ความลับ
นี่ครับดูนิ้วพิการนี่ครับ เฮ้ยอย่า โอ้โหดุเหลือเกิน ดูนิ้วพิการวะ
ทำไมสวยป่ะล่ะ
ไหนดูดีๆ <laughs> ทำไมไม่แต่งให้มันสวยกว่านี้
ถามหมอดิ
ทุนหมดหรือเปล่า
สงสัย จนหมด
งานมีให้ตัดไม่ตัดนิ้วเล่น
ใช่อยากได้ตังค์อ่ะ
<laughs> ได้เท่าไหร่ล่ะ
20,000
ฮะ
20,000มั้ง
20,000 ตอนนั้นนะ
20,000แน่หนูจำไม่ผิดจำไม่ได้แล้วใช่
เอาอีกรอบวะเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้ได้อยู่
พักก่อน
<laughs> ใน TikTok ไม่เห็นมีคนดูเลย
ไม่มีหรอก
ชื่ออะไร TikTok อ่ะ
ชื่ออะไรไม่รู้ดิ ชื่อโบจิน
ชื่ออะไร
ชื่อโบจิน
โบจินเฉยๆนี่นะ ใช่เหรอ เอาดีๆเอาดีๆ
ชื่อว่านี่แหละ
รัชนี
รัชนี
รัชนีจันทิพย์เหรอ
แมน
ลงอะไรไหมบ้าง
ลงเยอะอยู่
ลงอะไรลงแต่ละวัน
เสร็จแล้ว เมื่อไหร่จะเสร็จจะไม่รู้นี่
เสร็จได้ยังไงมัวแต่จิ้ม
แหม
<laughs>
ใช่สิคนไม่มีงานนี่
มีก็งานพี่เสร็จไปแล้วเนาะตัดเสร็จแล้วอะไรแล้ว
แล้วทำอะไรต่อ
ไม่ทำอะไร เอาไว้อย่างนั้นแหละเอาไว้ให้ส่งเลยก็ได้นั่นนะ
แล้วตัดทำไม ผิดใช่ไหม
ตัดดิ ตัดให้มันเป็นชิ้นไง มันลงคู่อยู่ไง
ส่งได้เลยใช่
โอ้ยห่อก็ได้ห่อสักหน่อย
เอาไม่เห็นลูกค้ารีบเนาะ
<laughs> <laughs> ห่อสักหน่อยให้มันดูดีหน่อย อย่าทำอะไรเหมือนหน้าตาดูหน้าตางงๆก็ไปทำอะไรให้มันหงิกงอ
หน้าตาไม่ดีอยู่แล้ว
<laughs> นี่หยุดหนึ่งวันไปเที่ยวไหนมา
ไปไหว้พระขอพร
เฮ้ยเอามาใช้บ้างดิพร หน้าขาวเปล่า
ไม่ใช้โอเล
เอ้า
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะ
<laughs>
ไปขอพร
ที่ไหนวัดไหน
ว่างวดนี้จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเราจะไม่ทำงานแล้วเพราะเหนื่อย
ถูกแค่10 บาทนี่นะจะไม่ทำงาน
ลอตเตอรี่ไง
ลอตเตอรี่อ่ะ
2 ล้าน
2,000ใช่ไหม
2,000 ก็ได้
2,000นี่นะจะไม่ทำงานเลย กี่วัน
วันเดียว
<laughs> ถึงวันแล้วหมดแล้วอ่ะ
ก็ครึ่งวันแหละแล้วครึ่งวัน
<laughs>
ไม่ครึ่งถึงครึ่งวันหรอกครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้ว
ไหนไปไหว้ที่วัดไหนว่ามึง
วัดตาไข่
ฮะ
วัดตาไข่
ตาไข่ที่ไหนอ่ะ
นครปฐมเฮ้ยไม่ใช่
เอาไปเองแล้วงงเองเอา
ปทุม คลอง 11
วัดพระแก้ว
คลอง11นั่นวัดพระแก้วไปทำไม
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่วัดอะไรนะ
มันอยู่สวนหลวงแล้ว
ไม่ใช่ที่มีข่าวตอนนั้นนะ
ข่าวอะไร
ที่มีข่าวหาพระอะไรนั่นนะ
ข่าวอะไร ที่ไหน
ข่าวดังจะตายตอนนั้นน่ะหลายปีแล้ว
วัดอะไรล่ะ มีอะไร ประเด็นอะ
ที่พระอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้แล้ว เคยมีข่าวอยู่
อะไร
ที่ก็ตามหาพระอยู่นะอยู่ๆพระก็หายไปจากวัดนั่นนะ
วัดอะไรวะ วัดอะไรนี่แหละติดปาก
ธรรมกาย
ไม่ไปหรอกไปทำไม ไม่มีวัดละ
<laughs>
นี่แหละที่ดิน
เราได้เลขอะไรบอกกันบ้างดี
ไม่บอก
โอ้เจ้าแม
บอกไม่ได้หรอก
่
เราจะไปแบบ
ไปไหนไปไหน
ไปเหวอคนเดียว
<laughs> ไปเหวอคือหลงทางไปไหนไม่ได้
ใช่จะไปอยู่เกาะแบบไม่รู้จักใครเลย
เกาะอะไรเกาะเสม็ดเสียทุกรายอย่างเขาว่านะ
โอ้ต้องไปถึงเกาะเสม็ดก็เสร็จ
<laughs> เอาเลยดีๆได้เลขอะไรเอา
ไม่บอก บอกไม่ได้หรอก ถูกแล้วค่อยบอก
ก็อย่างนี้แหละก็เหมือนความฝันนั่นแหละ
เวลาบอกพี่ไม่เคยซื้อหรอก
นี่นะวาวนะ
แล้วบอกโอ้โหไม่เคยบอกพี่เลย
วาวนะฝันอย่างนี้นะ ฝันอย่างนั้นนะฝันตอนบอกเลยตอนเลขออกแล้วอะฝัน
เราก็บอกก่อนหน้านี้แหละ
นี่พี่ฝันนี่ work ที่สุดแล้วฝันเมื่อคืน
ฝันว่าอะไร
ฝันว่าทองขาด ทองอะใส่ทองแบบ นี่แหละ ไม่รู้ทำเครื่องนี่แหละทำตีธงอะ
นะ
แล้วก้มไปก้มมาไปเกี่ยวกับเครื่องขาดเลย
ดีเหรอดีหรือไม่ดีท้องขาดเนี่ย
ไม่รู้
ไปซื้อดิหวยเลขอะไรอะ อายุพี่อะ
โอ้ไม่รู้ดิไม่เคยซื้อ
01ทองก็01ซื้อไปเถอะ ไม่เอาไม่อยากตีอะ เสียตลอดซื้ออะ
ฮะ
เสียตลอดเลย
เฉียด
เวลาซื้อ3ตัว
ก็ซื้อให้มันตรงๆดี ทำไมมันรกอย่างนี้เนาะโรงพิมพ์เรา รก
พี่ก็ดูกล่องดิมาเพิ่มอีกแล้ว
รกจริงๆกองอะไรอีกอะ
กล่องใส่นี่ไง บินอะ ที่เหลือ
กล่องใส่บิน
ก็ไว้เก็บไว้ ยังไม่ต้องทิ้งเผื่อ
เป็นไร
งานมีปัญหา
มีปัญหาอะไรอีกอะ
ไม่รู้ดิเผื่อลูกค้ามีปัญหาตีกลับมา
ไม่จริงหรอกเอาไว้ต่อให้ลูกค้าทีละชุดอะ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกถ้ามีปัญหาเขาก็ต้องทำใหม่แก้ใหม่ เอาไว้
บอสเขาก็เลยพูดว่า อะไรทิ้งได้ก็ทิ้งไปเลย ไม่ต้องเก็บหรอก
ก็ทิ้งให้หมดนะจะไว้ทำไมเกะกะ
มันเป็นลูกน้องเราก็ต้องเชื่อฟังเจ้านาย
ก็ใช่ไงเขาบอกอะไรทิ้งได้ก็ทิ้ง
ทิ้งบางอย่าง อะไรที่เก็บได้ก็เก็บไปก่อนที่จำเป็นไง
มันมีที่เก็บไหมล่ะ
ไม่มีก็ต้องให้มันมีนั่นแหละ
ก็ต้องสร้างใหม่
ใช่ สร้างขึ้นมาใหม่
เออ <laughs> สร้างโรงงานใหม่
ก็เหมือนเงินน่ะหมดไปแล้วก็ต้องหาใหม่ แต่หายากยิ่งเป่ง
<laughs> อย่าออกทริปบ่อยดี
โหพี่เมื่อก่อนออกทุกอาทิตย์เลยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ออกแล้ว
ไหนวันนั้นเห็นไปที่ไหน เห็นไปถ่ายรูปที่ไหนไม่รู้
ไหน
วงเวียนอะไรก็ที่ไหนนะกรุงเทพเหรอ
ส่งงาน
มีภาษาจีนภาษาอะไรอ่ะด้วย คิดว่าไป
งานเยาวราช
นี่กำลังจะเสนอให้กักตัวเลยนะเนี่ยเห็นมีภาษาจีนคิดว่าไปเมืองจีนมา
โอ้ยแต่คนจีนเยอะมากเลยนะ
เฮ้ยกักตัวเลย
กักตัวทำไมว่าปิดผ้าปิดจมูกอยู่ เขาก็ปกตินะ
ใช่เหรอ
จะไม่สบายตอน13 14อ่ะ
13 14คืออะไร
กักตัวไง
<laughs>
แต่คนจีนเยอะดี อย่าบอกใครหรอกโอ้ไปมา
เฮ้ยเขาเห็นกันทั่วแล้ว
เห็นไม่เห็นไปเถอะ ไม่กลัวหรอก
ลงเฟซลงอะไรอีกโอ้ ลืมคิดเลยว่ะเห็นไหมที่เขาติดคุกอะไรนั่นน่ะคนติดคุกที่ติดโควิดอ่ะ ไม่ใช่ไปอยู่แถวๆนั้นเหรอ
บ้า พูดไปเรื่อย
โอ้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับผม
อะไร